สวัสดีครับ ทีวงข้าวเปลือกนะครับ ทักทายทุกท่านเหมือนเดิมนะฮะวันนี้อากาศหนาวนะครับ วันนี้ ทางช่อง YouTube ทีข้าวเปลือกนะฮะ จะมาทำ เขาเรียกว่าน้ำพริก ปลาร้านะฮะ หรือว่าแจ่วบองอีสานนะฮะอันนี้อร่อยที่สุดในโลกนะฮะ ไม่เคยกินอะไรอร่อยที่สุดแบบนี้แน่นอนนะฮะเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะฮะ เดี๋ยววันนี้อากาศเย็นๆนะฮะเช้าๆตื่นมา ก็ เดี๋ยว จะมาทำขั้นตอนให้ดูนะฮะอันนี้คนอีสานรู้นะฮะถ้าบอกว่าแจ่วบองในคนอีสานรู้นะฮะเวลาเราเอามาทานกับ ผักลวกผักสดนะครับ แล้วก็ กินกับข้าวเหนียวจิ้มข้าวเหนียวข้าวสวยก็อร่อยนะฮะลองดูแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ วัตถุดิบก็มี ไม่เยอะฮะง่ายๆนะฮะ ใช้ วัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะฮะเมนูนี้ผมทำมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะทำตั้งแต่ทำกับข้าวเป็นเวลาไม่มีอะไรกินก็ เอาพริกมาตำ มาคั่วมาตำแล้วก็มา มันเป็นน้ำพริกปลาร้านะฮะ เอามาทานกับข้าวเหนียวเกี่ยวกับผักสดผักลวก กินกับปิ้งปงปิ้งปลานะฮะปิ้งเนื้อปิ้ง หมูสวดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเตรียมวัตถุดิบกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นขั้นตอนนะครับในการทำนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำแล้วก็การเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้ผู้ช่วยไม่มีนะฮะวันนี้น้องนิวยังไม่มานะฮะตามหาน้องนิวกันอยู่น้องนิว ปกติจะได้ยินน้องเสียงน้องนิวแต่วันนี้ไม่ได้ยินนะฮะ ก็ เดี๋ยวจัดการความเรียบร้อยกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยชมขั้นตอนการทำต่อไปนะฮะ วัตถุดิบหลักที่ใช้วันนี้นะครับ มีต้นหอมวันนี้ไม่มีผักชีนะครับ พริกขี้หนูสวนพริกสดหรือว่าท่านใดจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะครับพริกแห้งก็ไม่ต้องคั่วนี่ มัทฉาโรยแรงนะครับเพาะน้ำแล้วก็ตอนด้วยนะฮะ เพื่อจะได้อรรถรสในการทานนะฮะอันนี้มาจากโคราชนะฮะป้าหายแม่ผมสั่งมาให้นะฮะรสชาติดีเลยนะครับ หอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดนิดหน่อยนะฮะ ข่าข่าเนี่ย ช่วยเพิ่มรสชาตินะฮะให้ความเผ็ดร้อนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีผงวิเศษนะฮะหรือว่าผงชูรสนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับอันนี้เตรียมวัตถุดิบหลักๆเลยนะฮะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะฮะจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะฮะพริกนี่ผมใช้พริกประมาณ สิบกว่าเม็ดนะฮะเกือบยี่สิบเม็ดหอมก็แล้วแต่ชอบนะฮะหอมแดงกระเทียมแล้วแต่ชอบปลาร้าก็แล้วแต่ชอบนะฮะว่าจะใช้กี่ตอนกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยนะฮะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะฮะอันนี้ขั้นตอนมาเตรียมวัตถุดิบนะฮะท่านใดที่ชอบทำให้ดูว่าบ้านผมโอ้โหนี่ดูเลยนี่ปลาร้าทั้งนั้นนะฮะมีแต่ถังปลาร้านะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำต่อไปนะฮะ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะฮะพริกสดนะฮะ ใส่หม้อเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะคั่วนะครับ อ่าข่า ข่านี้เราก็จะไปคั่วเหมือนกันนะฮะ หั่นเป็นแว่นนะครับเพื่อจะสะดวกในการตำนะฮะอย่าใส่ทั้งดุ้นนะฮะถ้าใส่ทั้งดุ้นตำไม่ละเอียดนะฮะ หั่นบางๆพอคั่วแล้วมันจะตำง่ายนะฮะแล้วแต่ความชอบนะครับ ข่านี่จะใส่เยอะใส่น้อยก็อยู่ที่ตัวเรานะฮะ ถ้าไม่มีข่าก็ไม่ใส่ก็ได้นะฮะแต่ผมชอบว่าข่ามันหอมดีนะฮะให้รสชาติของพริกจะมีความเผ็ดของพริกแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าความหึนของข่าด้วยนะฮะ เปิ๊บหั่นแล้วแต่จะชอบเยอะชอบน้อยนะฮะใส่เข้าไปผมชอบเยอะผมใส่เยอะเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บข่าเหลือไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวไว้ใส่ต้มไก่นะฮะมันหน้า ปึ๊บ หอมกระเทียมนะครับปอกเสร็จแล้วนะฮะ หอมกระเทียม ล้างแล้วนะฮะ แต่ผมไม่ได้ปอกนี่ออกนะฮะ ปอกก็มีนะฮะ จริงๆถ้าใส่หอมไม่ใส่กระเทียมก็ได้หรือว่าจะใส่กระเทียมไม่ใส่หอมก็ได้แต่ว่าผมจะใส่ทั้งสองอย่างนะฮะ แล้วก็ถ้าได้ใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดหน่อยนะฮะให้มันหอมเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไปคั่วนะฮะ เทคนิคการคั่วของผมขาดไม่ได้คือ เกลือนะฮะผมใส่เกลือด้วยนิดนึง ให้เข้ารสชาตินะฮะ แล้วก็ไปคั่วไฟนะฮะ ค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะครับนี่เราก็จะได้ วัตถุดิบที่เรา จะตำนะฮะไปคั่วนะฮะ เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะฮะ มาเริ่มขั้นตอนการคั่วเลยแล้วกันนะฮะจุดไฟ ปึ๊บ ไฟก็แล้วแต่ชอบนะฮะชอบแรงไม่แรงเดี๋ยวผมดูก่อน ปึ๊บ คั่ววัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ไปเรื่อยๆนะฮะ อืมแป๊บเดียวก็หอมแล้วนะฮะ วันนี้อากาศหนาวเย็นเหมือนเดิมนะฮะหนาวนะฮะลมแรง ตื่นมาว่าจะล้างรถโอ้โหโดนน้ำแล้วเย็นยันไข่เลยนะฮะ คั่วไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าวัตถุดิบของเราจะสุกนะครับ อืม ของผมผมผมจะแยกออกนะฮะผมไม่รู้ว่าปกติเขาก็จะคั่วไปกันเลยนะฮะ คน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 แล้วก็ลนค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 นป้องป้องป้อง นี่นะฮะ ผมจะแยกกลิ่นฉุนมาเลย คั่วไปเรื่อยๆนะฮะขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะฮะ คั่วประมาณ สามถึงห้า นาทีโดยประมาณนะฮะน่าจะใช่นะฮะ ในที่เริ่มได้เข้าออกก่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าหอมแดงเนี่ยจะสุกช้าหน่อยนะฮะ นี่ขั้นตอนการคั่วคั่วนะฮะนี่ ใบมะกรูดหอมฉุยเลยนะฮะไปเข้าโคกไป ผมอาจจะทำไม่เหมือนใครนะฮะ อาจจะแปลกหน่อย อืม ขาไหนที่บางๆมันก็จะได้ที่ก็ออกเลยนะฮะ ของผมผมใช้เวลาในการคั่วเนี่ย อาจจะนานหน่อยนะฮะ เราจะต้องมาคั่วหอมทีหลังอีกต่างหากนะฮะเพราะว่าหอมยังไม่สุกเลยนะฮะ ใจเย็นๆนะฮะทำเมนูนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคุณภาพของและรสชาติใช้ได้แน่นอนนะฮะ อืม เริ่มได้ที่แล้วนะฮะคนบ่อยๆฮะไม่งั้นมันจะจะไหม้เป็นจุดๆนะฮะมันจะไหม้ มันจะไม่ไหม้รวมนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ทั่วนะฮะ อันไหนไหม้ก็ไม่ต้องเอานะฮะง่ายๆได้ใจความ หม้อนี้ไม่รู้เต็มเลยนะฮะหม้อสำหรับคั่วโดยเฉพาะเลยนะครับที่บ้านนะฮะ อืมขาเริ่มหดแล้วนะฮะเหมือนไข่คนโดนอากาศเย็นเลยนะฮะ อ่าตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปิดไฟเลยพอแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะไหม้เกิน รอมันเย็นนะฮะ รอแป๊บนึงนะฮะช่วงที่ปิดไฟก็คนๆกันหน่อยนะฮะ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะฮะเอาละวัตถุดิบที่เราเตรียมโต๊ะแล้วตอนนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเตรียมขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะครับ มาขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเอาวัตถุดิบที่เราคั่ว มาโขลกลงกันนะครับใส่เลยปึ๊บ นี่นะฮะมันก็จะได้ประมาณ สุกๆใหม่ๆนิดหนึ่งพอดีเลยนะฮะจะหอมๆนะฮะ นี่ ใช้ได้นะฮะ อันนี้อร่อยแน่นอนนะฮะเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมแน่นอนนะฮะ เพราะคงไม่มีใครมาแลกกับผมหรอกนะฮะ หอมหัวข่านะฮะ หอมพริกด้วย <laughs> ฉุนพริก ปึ๊บ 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 หมดเลยนะฮะเศษมันก็ทิ้งไปนะฮะไม่ต้องเอามากินนะฮะเพราะมันดำนะครับ อันนี้ขั้นตอนเราก็จะได้วัตถุดิบประมาณนี้นะฮะ แล้วมาโขลกรวมกันนะฮะตาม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 เหมือนเดิมนะฮะผมนี่ชอบตำอยู่แล้วตามเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวต่อไปเราจะตำนะฮะ ขั้นตอนการตำละนะฮะจบขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ มาถึงขั้นตอนการตำนะฮะ ค่อยๆตำนะฮะมันจะกระเด็นไม่กระเด็นผมใส่แตงไปเลยเมื่อกี้เพราะว่าหอมแดงมันจะเป็นก้อนๆนะครับ ค่อยๆบดหอมแดงให้แตกก่อนนะฮะ หอมแดงจะยังเป็นก้อนเย็นๆนะฮะ เราไม่รีบนะฮะ ไม่เกินเดือนนี้แน่นอนได้กินนะฮะเมนูเมนูนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้ยกระเด็น ค่อยๆนะฮะใจเย็น เมนูนี้จริงๆผมก็เคยทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะ ทำกินกับผักลวกปลาย่างก็อร่อยนะกินกับข้าวเหนียวนะฮะถ้าข้าวเหนียวนี่เข้ากันเลยนะฮะ กินกับต้มปลานิลใบมะขามอ่อนก็อร่อยนะฮะ เวลาเพื่อนๆมาผมก็จะทำเมนูเมนูต้มปลานิลใบมะขามอ่อนให้กินบ่อยๆเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะฮะเมนูต้มปลานิลใบมะขามอ่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้เอานี้ไปก่อน ก็ช่วงเวลาว่างๆนะฮะว่างเว้นจากการทำงานอ่าว่างเว้นจาก เล่นดนตรีนะฮะวันช่วงนี้โควิดนะฮะร้านอาหารก็ปิดนะไม่รู้ทำอะไรก็อยู่บ้านนะฮะไปหาปูหาปลา หากบหาเขียดกินนะฮะ หาเก็บผักเก็บหญ้าดีกว่าอยู่เฉยๆนะฮะ <laughs> แม่บอกหญ้าไม่กินนะครับ ถ้ากินเราถ้าอยู่ง่ายกินง่ายเราก็ไม่ลำบากหรอกครับ ตอนวิถีชีวิตเด็กๆเราอยู่ด้วยความลำบากนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนามีอะไรก็กิน หากินตามภาษาชีวิตของคนอีสาน ปึ๊บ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  ตอนนี้เริ่มละเอียดแล้วนะฮะ ให้ดูนะฮะ แล้วแต่ชอบว่า ชอบขนาดไหนนะฮะแหลกละเอียดขนาดไหน เอาที่สบายใจเลยนะฮะ เริ่มละเอียดแล้ว อ่า ได้ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะฮะเรียบร้อยแล้วสำหรับพริกที่โขลกไว้นะครับ ขั้นตอนการปรุงนะครับนี่เลย มัจฉาโรยแรงหรือว่าปลาร้านะครับ โอ้โหไม่ต้องดราม่านะฮะผมเป็นคนอีสานนะฮะผม เป็นลูกชาวนานะฮะพ่อแม่พากินมาแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ใส่ตอนไปก่อนนะฮะใส่ตัวไปก่อน ปึ๊บ น้ำอย่าพึ่งนะฮะ บดตัวมันให้เข้ากับ พริกนะฮะ ที่เราโขลกไว้ เพิ่มความอร่อย ด้วย อ่าเขาเรียกอะไรนะใส่สักนิดนึงนะฮะ ผงวิเศษนะครับ ใส่สักนิดนึง แล้วก็ค่อยๆ โขลกบดให้ตัวของ ปลาร้าเริ่มแตกแล้วครับแล้วก็ ทำให้เวลาเราทานเนี่ยเราจะฉีกง่ายขึ้นนะครับ นะครับปลาร้าให้เข้ากับพริก กับวัตถุดิบที่เราตำไว้นะฮะนี่ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะฮะน้ำปลาร้านะฮะ ปลาร้านี่ไม่ค่อยเค็มนะฮะ เพราะปลาร้านี่เป็นปลาร้าที่เขาต้มมาแล้วนะฮะแต่ตัวเป็นตัวสดนะฮะ หอมฉุยเลยนะฮะ ยิ่งตำนานมันก็ยิ่งเข้าที่เข้าทางนะฮะ เขาเรียกว่านวดแจ่วหรือแจ่วบองนะฮะบ้านผมเรียกว่านวดแจ่ว คือแจ่วบองหรือว่า น้ำพริกปลาร้านี่แหละนะฮะ ผมไม่ใส่มะนาวนะฮะผมไม่ชอบเปรี้ยวนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะลองชิมรสชาติหน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ลองชิมรสชาติดูนะฮะมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะฮะ
เออ
อ่าอร่อยเหาะเลย สุดยอดนะฮะอร่อย รสชาติกำลังดีนะฮะอร่อยเลย ถ้าได้ข้าวเหนียวนี่จะเป๊ะเลยนะฮะ ตามแบบเท้าเหยียบนะฮะขายังไม่ละเอียดดีเลย แต่ก็ใช้ได้นะฮะ ปึ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เขาเรียกว่าแจ่วบองนะฮะ อันนี้ทานกับข้าวเหนียวผักสดผักลวกอร่อยแน่นอนว่าแล้วลืมลืมใส่หอมด้วยนะฮะ นี่ใช้มีด ปกติผมจะตำใส่นะฮะแต่วันนี้ลืมเด็ดใส่เลยนะฮะเดี๋ยวคำข้าวจิ้มก็เข้าที่กันแล้วนะฮะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้นะครับ แจ่วบองนะฮะ เป็นไงฮะหน้าตา กลิ่นก็ได้เลยนะฮะแม่กำลัง แม่กำลังจะใส่ข้าวนะฮะนี่นี่นี่ดูดูหน่อยดูหน่อยนะฮะ ปึ๊บ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะเมนูแจ่วบอง หรือว่าแจ่วปลาร้านะฮะ หรือว่านวดแจ่วนะฮะเลือกได้อันนี้สูตรผมเลยนะฮะ นี่ปกติต้องตำ ใส่กันนะฮะแต่ลืมนะฮะ รสชาติใช้ได้แน่นอนนะฮะอร่อยแน่นอนแต่ว่า สีสันอาจจะมองดูไม่น่าทานนะฮะแต่ว่าเมนูนี้ภัตตาคารไม่มีขายนะฮะ มี หลายๆท่านก็ไม่เคยทำแน่นอนนะฮะลองลองทำดูแล้วกันนะครับ รสชาติเนี่ยใช้ได้แน่นอนข้าวเหนียวปลาปิ้งนะฮะ ผักสดผักลวกโอ้ใช้ได้หมดเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้า มาติดตามกันด้วยนะฮะเมนูต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีการ ช่วงนี้ว่างเว้นจากงานดนตรีนะฮะเพราะว่าโควิดอยู่นะฮะอาจจะมีกิจกรรมวิถีชีวิตบ้านๆนะฮะ เมนูต่อไปอาจจะเป็นการนึ่งข้าวนะฮะเดี๋ยวจะ
ไม่มีงานทำกินปลาร้า
<laughs> เดี๋ยวจะมีเมนูนึ่งข้าวนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นเมนูต่อไปนะฮะการนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวจะ เอามาทำให้ดูว่า มันทำยังไงนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามนะฮะ ชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ใจนะฮะ เข้ามาดูอยากมาดูก็ดูนะฮะไม่อยากดูก็ดูคลิปอื่นที่มันดีๆกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะฮะขอบคุณครับ